นี่วันนี้พาน้องแจ่มมากินข้าวที่ริมทะเลบางแสนนะฮะ จะบอกว่าบรรยากาศคือดีมากแม่อู้เสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลย นี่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 อันนี้เป็นกรรเชียงปูนะฮะชิ้นใหญ่ๆเป้ๆโบ้ๆแบบนี้เลยนี่
ใช่ เป็นแกงส้มกรรเชียงปูมาแบบนี้เลย แบบใหญ่ ๆ เลย
จังสี่ละมาบางแสนนะฮะ ต้องกินอาหารทะเลแซ่บๆแบบนี้นะฮะ และอยากให้ดูบรรยากาศ น้ำตอนนี้คือใสมาก ใสยังกับกระจกอะนะช่วงนี้นะ
คือจะบอกว่ามาช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบเรานะน้ำใสแน่นอนบางแสนอะ
ใช่ วันนี้เราก็สั่งมาประมาณ 5-6 อย่างนะ เป็นอาหารทะเลเน้นๆเลย
คือสั่งมาหลายอย่างมากมีแกงคั่วนี่ด้วยเป็นแกงคั่วสับปะรดปูก้อนนะแบบว่าใช่อาหารโบราณอันนี้คือมาแล้วต้องโดนเลยเธอเป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
เป็นแบบโบราณโบราณหากินยากอยู่นะ เขาจะใส่ โอ้โห ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ไซส์น่าจะ
2 ตัวโลได้อะเขาว่า
2 ตัวโลอะตัวละครึ่งโลอะนะแม่เนาะ แล้วก็จะมีเป็นปูไข่ทะเลดองนะ เป็นปูทะเลอะนะ
ใช
คัดมาแบบเป็นตัวไข่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
่
นี่แบบนี้มาเป็นจานเปลใหญ่ๆนะฮะ
แล้วนี่คือของโปรดพี่แชร์นางเลยเป็นผัดสามฉุนนะเขาจะใส่กุ้งใส่หมูสับมาแล้วก็เป็นพวกสตอกระเทียมดองแล้วก็ชะอมเนาะเธอเนาะ
กลิ่นมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอะของพวกเนี้ยเนาะ
ใช่คือถ้ากินแล้วจะติดใจ
<laughs> ร้านที่เรามานี่นะฮะเขาได้ชื่อ Casa Tropika ครับทุกคนเขาจะอยู่ที่ทางขึ้นเขาสามมุกบางแสนเลยหาง่ายๆ บรรยากาศร้านเขาจะอยู่ติดทะเลแบบนี้นะฮะยิ่งถ้ามาช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างที่น้องแจ่มบอกนี่น้ำทะเลใสยังกับกระจกแบบนี้ที่เห็นอยู่เลย และที่สำคัญคือมุมถ่ายรูปร้านนี้เดินทั้งวันยังถ่ายไม่หมดเอาจริงๆผมเดินจนเมื่อยขากว่าจะถ่ายรูปน้องแจ่มเสร็จมากินข้าวนี่นะฮะ
แหมให้ถ่ายรูปแค่ไม่กี่ร้อยรูปเองทำเป็นบ่น
โอ้โหเมมแทบเต็มมาเอาตรงๆ
<laughs> เมมแบบ1 เทราไบต์นะ <laughs>
<laughs> นี่ฮะ อันนี้กรรเชียงปูแกงส้มนะฮะแกงส้ม
เป็นแกงส้มแบบภาคใต้หรือว่าแบบคนชลบุรีคนภาคกลาง
บางทีเขาเรียกแกงเหลือง
ใช
ประมาณนี้
่
เป็นไง
เธอทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งร้อน
แกงส้มมันต้องแบบนี้เนาะ
นี่ขอกรรเชียงปูก่อนเลยนะ
อันนี้ใช้มือเลยแม่ กิน ต้องราดน้ำแกงส้มไปแบบนี้นะฮะ ราดไปบนเนื้อปูหูดู
เพิ่มความฉ่ำ
<laughs> มันใหญ่ มันใหญ่แบบโอ้โหกล้ามปูเดอะฮักเมื่อวันนี้ ไปฮะ
<laughs> เธอ
ช่อหนึ่งคือใหญ่จริงๆนะ
เอาจริง
แล้วหม้อในหม้อนี่คือเขาจะใส่มาแบบเต็มๆอะนะ
ใช่
อันนี้เราขุดขึ้นมาแบบจกๆแล้ว แล้วข้างล่างเขาจะเป็นพวกอะไรนะหน่อยอดมะพร้าวเนาะ
ยอดมะพร้าวอ่อน
หม้อหนึ่งมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเช็คบิลให้ดูนะท้ายคลิปนะบอกก่อนนะ
เดี๋ยวขอกินก่อน
อันนี้จะเป็นปูไข่ทะเลดองนะฮะ นี่เขาดองซีอิ๊วไหมแม่ใช่ไหม
ใช่เธอน่าจะใช่นะมันน่าจะออกแบบเค็มๆหวานๆอะไรอย่างงี้ไข่ก็คือเต็มกระดองแบบนี้เลยค่ะกินขอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ให้ดูไข่ ราดไปแบบนี้นะฮะ แซ่บๆเด้อ
ต้องแบบโซยเลยเธอ
ไป
ดูเธอดูไข่ที่ตัวปูก็คือมาเยิ้มๆแดงๆแบบนี้เลย
โอ้ยแม่จ๋าไป จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปจวดๆแบบนี้นะ
จิ้มไปแบบนี้ค่ะ
แซ่บๆนะฮะ ไปฮะ นี่ไป ระหว่างที่น้องแจ่มนั่งกินอยู่นี่นะฮะ นั่งกินข้าวก็จะมีเรือแบบวิ่งผ่านไปผ่านมา มีคนพายเรืออะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้คือนางติดลมไม่สนใจเรื่องบรรยากาศอะไรทั้งนั้น
สนใจไข่ปูที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าแล้วตอนนี้นี่ดู
<laughs> นี่ฮะ กับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้เด้อพี่น้อง
ไป
จวด เธอกินไม่แบบใส่ชุดมาไม่แมทกับการกินเลย อันนี้เธอแหวะไปเลยก็ได้กุ้งอ่ะกุ้งทอดเกลือแหวะหัวให้ดูความมันต้องบีบตรงหัวแม่แม่ต้องบีบตรงโอ้ยดูนะแต่ออกมาแล้วนี่นะ
มา นี่นี่ดู
ดูนี่มันอยู่ตรงหัวแบบนี้นะฮะ เขาให้มาราดข้าวแม่แม่ดูดอย่างเดียวเลยโอ
บอกเลยว่าอัน้เนี้ยทีเด็ดที่สุดแล้ว
ย ช่ำๆ ใช่แล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแม่เนาะ
แล้วก็ ใช่โบ๊ะไปแบบนี้เลยค่ะ
ดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
เอาจริงส่วนตัวชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาด้วยนะเธอมันออกแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆดีอะ
โอ้โหราดกับตัวเนื้อกุ้งแบบนี้นะฮะ
ดูดูดู
ไปจวดแม่
ฟินที่สุดแล้วคำเนี้ย
อันนี้เป็นผัดสามเหม็นไปร้านไหนผมสั่งตลอดถ้ามีคือโดนผมแน่ <laughs> บอกเลยร้านนี้เขาจะใส่มาเป็นแบบ
นี่ เหมือนหมูสับแล้วก็มีกุ้งเนาะแล้วก็มีพวกเขาเรียกอะไรสตอชะอมกระเทียมดองแบบนี้
ประมาณนี้ ใส่กุ้งใส่หมูสับมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของสามฉุนอะ
ใช
ใช่
่ เป็นไง
ขอเน้นๆแบบนี้เลยนี่
นี่สตอกับหมูสับ <laughs>
สตอนี้สตอนี้ สตออร่อยอร่อย
เป็นคนที่ไหนนี่
คนตาย
<laughs>
ไป
สตอกรุบๆเนาะ
อร่อยกรรเชียงเขาก็คือโอ้โหผมขอลองหน่อยสิเห็นแล้วมันแบบ
มันยั่วเนาะ
<laughs> ใช่
เป็นไงเนื้อปูหวานหวานเนาะ
แกงส้ม
เนี่ย
แกงส้มคือแกงส้มจริงอะโหดูเด้อ
เธอเหมือนพริกแกงแบบซึมเข้าไปในเนื้อปูแบบนี้เลย
อันนี้คือคั้นมาแบบกรรเชียงเน้นๆหมดแล้วอะ
ใช่สำหรับแบบคนแบบขี้เกียจขี้เกียจเนาะกินแบบนี้คือจบเลย
ในหม้อยังมีอีกเยอะนะบอกให้
เฮ้ยเธอปลาสามรสเขาเป็นเนื้อเงาะจริงๆนี่ไงเห็นไหมที่เขาใส่มาให้
เอ้ยเออว่ะเป็นเนื้อเงาะเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอู้ ไฟแลบมาลวกมือเมื่อกี้
<laughs> เขาจะราดพริกมาเป็นน้ำเงาะก็คือไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอุ้ยดูเนื้อปลานี่
ใช่ดูดูดูเนื้อปลาแบบขาวจั๊วเลย
แบบนี้ฮะไป
หึเธอ
เป็นไงแม่
เนื้อปลาเขาจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วมันก็มีแบบ texture ของเนื้อเงาะให้เคี้ยวแบบนุ่มๆอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่รสชาติเขาจะออกแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสเลย
นี่ทุกคนอาจจะงงนะเนื้อเงาะคือเนื้อที่ใสๆอยู่นี่นะ
นี่อยู่ด้านบน
<laughs> เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละครั้งแรก
เอาจริงแปลกใหม่สำหรับเราเลยนะไป
หม้อนี้เขาก็คือร้อนแรงเหลือเกินไฟแม่
<chuckles> แกงคั่วสับปะรดปูก้อนจ้า
ให้ดูนะฮะกรรเชียงนะกรรเชียงมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะ
ใช่
เป็นแกงคั่วสับปะรดราดไปบนข้าวเลยแม่จ๋า
โบ๊ะไปบนข้าวสวยแบบนี้เลย
กินง่ายๆสไตล์บ้านเฮานี่แหละ
ก็คือตักอย่างเดียวโกยอย่างเดียวของเราอะ
นี่ฮะให้ดูกรรเชียงโอ้ยนี่เห็นไหม ไฟร้อนแรงมาก <laughs> บรรยากาศจริงๆจะอยู่ติดทะเลเลยนะฮะนี่เห็นปะขนาดกลางคืนแล้วน้ำยังใสอยู่เลยนี่ทุกคนแต่ตอนนี้มันมืดแล้วกินตั้งแต่เย็นยันมืดอ่ะ
คือจะบอกว่ามาบางแสนช่วงนี้น้ำใสมากให้รีบมานะ
ให้ดูเนื้อกรรเชียงกันใกล้ๆฮะกับเนื้อสับปะรดเนาะเป็นแกงคั่วอันนี้จะออก
ใช่
หวานเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
มันมีแบบ
มีเปรี้ยวๆนิดหน่อย
ความเปรี้ยวหวานของสับปะรด
เปรี้ยวๆจากสับปะรด แล้วก็หวานของเนื้อปูเนาะ
แล้วก็แบบ ใช่แล้วก็เผ็ดเครื่องพริกแกง
ประมาณนี้ วัยรุ่นอาจจะไม่คุ้นชินนะแกงเนี้ยแต่รุ่นเราก็ทันอยู่นะแกงคั่วสับปะรดทันนะ
บอกอายุอะ
และความข้นของน้ำกะทิเขาก็เอาเรื่องอยู่นะน้ำแกงอะเนาะโอ้โห่กินกับเนื้อกรรเชียงแบบนี้เนาะแม่เนาะโบ๊ะไปเลย
ใช เธอได้บอกว่ามันแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานตัดกันเลยอะ
เออมันจะเป็นแบบประมาณ3รสไหมแม่เนาะน่าจะ 3รสเนาะ
ใช่ คือบางคนอาจคิดว่าติดหวานแต่ไม่ขนาดนั้นเธอรสเผ็ดพริกคือมาแบบแรงมาก
ไม่เบสของไอเนี้ยเบสของพวกน้ำแกงคั่วสับปะรดมันจะออกหวานนิดนึงอยู่แล้ว
ใช่วันนี้เขากินกรรเชียงปูจนกล้ามจะออกแล้วเนี่ยเธอ
<laughs> กิน อื้อหือ สะใจนะแบบนี้เนาะ
เป็นแกงแบบสมัยโบราณมากที่แบบคิดถึงอะไม่ได้กินนานมาก
คุณยายคุณย่าทำสมัยก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะฮะ ไปเดี๋ยวผมขอตัวกินต่อก่อนนะทุกคนอาหารที่เราสั่งก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปเช็คบิลให้ดูดีกว่าว่าอะไรราคาเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมไปเช็คบิลมาให้ดูแล้วนะฮะนี่ราคาอาหารบนโต๊ะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะใครอยากรู้ตัวไหนก็แคปเอานะทุกคน1 2 3ประมาณนี้
นี่จะบอกว่าช่วงหัวค่ำเขามีดนตรีสดด้วยนะนี่เขาใกล้จะขึ้นแล้วถ้าใครอยากตามมาร้านเขาเปิดแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ดีกว่าจะบอกว่าพิกัดเขาหาง่ายมากที่จอดรถเลยมีหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วมาช่วงปลายฝนต้นหนาวน้ำใสมากนะช่วงเย็นๆนะมาถ่ายรูป่เล่นเนาะ
ใช แล้วก็นี่มากินนี่กรรเชียงปูแกงส้มแกงเหลืองแบบนี้จ้า
โอ้โห แกงส้มปะ
อร่อยจังหู
<laughs>